สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับรถเดินตามคนส่งของอัตโนมัติควบคุมได้ RaspberryPi เวอร์ชันทดสอบนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว RaspberryPi 3B บวกนะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวบอร์ด L298N นะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการขับมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวด้วยกันนะครับโดยมอเตอร์ขับเคลื่อนก็จะอยู่ทางด้านหลังพร้อม ในส่วนของตัวล้อนะครับซึ่งเป็นแบบยางอย่างดีครับยึดเกาะกับพื้นกระเบื้องได้มากเป็นพิเศษครับเพื่อให้สามารถที่จะทำการควบคุมตัวหุ่นยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับซึ่งตัวบอร์ด 298N ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการรับคำสั่งจากตัว RaspberryPi โดยตรง โดยที่ไม่ต่อผ่านนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูลอื่นครับเพื่อประหยัดพอร์ตในการใช้งานครับก็จะทำการควบคุมมอเตอร์ให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นเองครับส่วนตัว RaspberryPi ตรงส่วนนี้นะเราก็จะทำการลงโปรแกรม ในส่วนของตัว Library ImageProcessing โดยใช้ OpenCV ในการตรวจจับคนนั่นเองครับ ซึ่งในการตรวจจับคนตรงส่วนนี้นะเราก็จะใช้สีเป็นเกณฑ์นะครับ อย่างเช่นสีเสื้อหรือสีวัตถุต่างๆนะครับที่ทางนะครับคนที่จะต้องการให้ตัวหุ่นเนี่ยเดินตามนะครับ ให้ใส่สีตามที่กำหนดในตัวนะครับ OpenCV เพื่อทำหน้าที่ในการ ให้รถนั้นเดินตามนั่นเองครับ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวโมดูล Step Down ครับ เนื่องจากว่าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์เป็นตัวขับเคลื่อน เนื่องจากว่านะครับตัวมอเตอร์เราใช้ 12 โวลต์นั่นเองครับ ขนาด 100 RPM เพื่อทำให้ในการขับเคลื่อนตัวหุ่นยนต์ครับ ซึ่งแรงดันจากแบตเตอรี่ตรงส่วนนี้นะก็จะผ่านเข้าสู่ L298N นะครับ แล้วก็ ตัว Step Down นะครับ แล้วก็แบ่งให้กับตัว L298N ขนาด 12 โวลต์เพื่อทำให้ในการขับมอเตอร์ ส่วนตัว Step Down ตัวนี้ก็จะทำการลดแรงดันอยู่เหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงตัวบอร์ด RaspberryPi เพื่อทำหน้าที่ในการทำการตรวจจับและทำการควบคุมหุ่นยนต์ต่อไปนั่นเองครับ โดยตัวนะครับเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจจับในที่นี้นะครับเราก็จะใช้กล้องเว็บแคมครับที่เสียบกับตัว USB ของตัว RaspberryPi ได้โดยตรงนั่นเองครับ โดยจะอ่านข้อมูลจากตัวกล้องเว็บแคมและทำการประมวลผลออกมาโดยผ่าน Library OpenCV และทำการควบคุม ส่งสัญญาณไปยังตัวบอร์ด L298N เพื่อทำให้ที่ในการควบคุมมอเตอร์ต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของตัวหุ่นเวอร์ชันนี้นะฮะก็จะเป็นหุ่นเวอร์ชันในการทดสอบในการทดลองนั่นเองครับ ซึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100%นะฮะแต่ก็สามารถที่จะทำการตรวจจับนะครับ ในส่วนของตัวคนนะครับและอาจจะเดินตามบ้างนะครับ แต่เนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมนั้นมีผลมากนะครับในการทำ Image Processing ฉะนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับผมก่อนการใช้งานนะฮะแนะนำให้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มซะก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัว RaspberryPi ในขณะที่มันประมวลผลเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกินกระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองครับและสำหรับนะครับตัวขั้วสายไฟเราจะให้มา 2 ขั้วตัวนี้ครับก็คือแดงกับดำนะสายสีแดงต่อเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็คือสีแดงนั่นเองครับแบตที่ใช้นะก็จะเป็นแบตขนาด 12 โวลต์นั่นเองครับอยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์นะฮะแล้วก็จิ้มขั้วลบเข้าสู่ขั้วสีดำของตัวแบตเตอรี่นั่นเองครับ รอสักครู่ครับผมให้ตัว Raspberry Pi ของเรานั้นนะฮะทำการ boost ระบบขึ้นมานั่นเองครับ เราก็จะเห็นนะครับที่กล้องเว็บแคมก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวบอร์ด Raspberry Pi เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟ indicator ที่อยู่ด้านล่างครับของตัวบอร์ดนะครับก็จะเป็นไฟสีเขียวกระพริบถี่ๆนั่นแสดงว่าตัว Raspberry Pi ของเรานั้นทำการบูตระบบขึ้นมาเองครับ ในที่นี้ครับผมเราได้ทำการเซตในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับโมดูลที่อยู่บนบอร์ด Raspberry Pi ทำการจับกับตัว Wi-Fi router ของ Lab เพื่อที่จะสามารถสั่งงานผ่านคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองครับ และสำหรับการสั่งงานผ่านคอมในที่นี้ครับ เราก็จะใช้นะคะในส่วนของตัวโปรแกรม VNC ครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับตัวโปรแกรม TeamViewer นะที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ในที่นี้ครับเราก็จะทำการโหลดโปรแกรม VNC ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ โดยที่จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และในที่นี้ครับผมตัว IP address ของตัว Raspberry Pi ก็อยู่ที่ประมาณ 192.168.1.107 นะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัว Wi-Fi router ที่เราแจก IP ขึ้นมาครับ สามารถใช้โปรแกรมอื่นๆทำการสแกน IP ได้ เดี๋ยวผมลอง Connect ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ายัง Connect ไม่ได้ครับ เดี๋ยวใช้โปรแกรมนะครับ IP Scanner อ่ะ นี่น่าจะได้นะครับ ได้แล้วครับ ก็คือ 192.168.1.107 นะครับ แล้วก็ username คือ pi นะครับ password ก็คือ raspberry นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะฮะ แล้วก็ enter ครับ รอสักครู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปของตัวนะครับ Raspberry Pi ที่รันระบบขึ้นมาสำหรับตัวไฟล์ source code นะครับในการรันรวมถึงระบบ image processing ก็คือเป็นไอคอนที่อยู่ทางด้านตรงกลางหน้าจอเลยนั่นเองครับ ที่ชื่อว่า Car Track ก็คือรถตรวจจับคนเดินตามอัตโนมัตินั่นเองครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้หุ่นยนต์ของเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำการคีย์คำสั่งให้ยุ่งยากซับซ้อนครับ เพียงแค่คลิกที่หน้าเดสก์ท็อปของตัว Raspberry Pi ก็สามารถที่จะนะฮะทำการรันโปรแกรมได้นั่นเองครับ และสำหรับการทดสอบนะครับ ในที่นี้เราได้เตรียมวัตถุนะครับที่มีสีใกล้เคียงกับสีเสื้อคนที่จะทำให้ใส่ เพื่อให้ตัวหุ่นยนต์นั้นเดินตามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินลักษณะประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเวอร์ชันสมบูรณ์นั้นนะฮะก็จะทำการปรับแต่งให้มีนะครับความแม่นยำในการ track สีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้ Raspberry Pi ของเราพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการนะครับดับเบิลคลิกที่ตัว Car Track ตรงนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ก็จะเกิดนะครับคอนโซลขึ้นมาตรงส่วนนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว output นะครับ ซึ่งก็จะมีแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ก็คือซ้ายนะครับ ก็คือ left medium ก็คือตรงกลางนะครับ แล้วก็ขวาตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหุ่นยนต์ของเราก็จะทำการเคลื่อนที่แล้วนะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็คือยังเป็นเวอร์ชันที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง เนื่องจากว่าพวกแสงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีการรบกวนนะครับ ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะฮะหุ่นยนต์ของเราก็สามารถทำการตรวจจับนะครับ แล้วก็ทำการสั่งให้ตัวมอเตอร์นั้นทำการขับเคลื่อนตัวรถได้แล้วนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ สักครู่นะครับพอดีหุ่นมันวิ่งไป อันนี้ก็คือผมจะเอามือนะฮะ ลองบราวดูนะครับ อันนี้มืดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนหุ่นก่อน มา เป็นที่แสงสว่างหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับมันอาจจะ เดินหนีอยู่บ้างนะเนื่องจากว่าอันนี้อาจจะต้องผ่านการปรับแต่งนิดนึงในส่วนของตัว Image Processing นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สามารถตรวจจับได้นะครับ แล้วก็สั่งให้ตัวมอเตอร์นั้นทำการขับเคลื่อนได้นั่นเองครับ มานี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้มันก็กำลังหาวัตถุอยู่นะครับ นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นนะฮะในส่วนของตัวหน้าจอนะครับของ Image Processing แบ่งเป็นซ้าย ขวาแล้วก็ตรงกลางนะเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมหุ่นยนต์ผ่านตัวระบบ OpenCV นะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะ stream ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายแลนโดยผ่านโปรแกรม VNC เพื่อทำหน้าที่ในการนะครับควบคุมหุ่นยนต์เดินตามคนต่อไปนั่นเองครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบควบคุมนะครับรถเดินตามคนอัตโนมัติโดยใช้ Raspberry Pi 3B บวกร่วมกับนะครับ Library OpenCV ในการควบคุมหุ่นยนต์เดินตามคนอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ